วิวัฒนาการของมนุษย์มาพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆเสมอ ในบรรดาการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์นั้น มนุษย์สร้างอาวุธมาใช้ในงานรูปแบบต่างๆมากมาย ตั้งแต่ชิ้นเล็กเท่าฝ่ามือไปยันระเบิดที่ทำลายทั้งเมืองได้ การพัฒนาอาวุธที่สำคัญของมนุษย์ ส่วนหนึ่งต้องยกให้กับเรื่องยานพาหนะจากรถศึกมาสู่รถหุ้มเกราะในยุคปัจจุบัน
The winning side.
ในวันนี้เราก็มาดูกันว่าการพัฒนารถถังคันแรกของ โลกนั้นเป็นยัง
About a year ago, the Germans installed our ships in the Straits.
ไง รถถังคันแรกของโลกเป็นยานพาหนะหุ้มเกราะตีนตะขาบที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยประเทศอังกฤษ สาเหตุที่ทำให้อังกฤษคิดค้นรถถังคันนี้ขึ้นมา เนื่องจากว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น การรบจำกัดอยู่ที่การใช้ปืนกล การขุดหลุมสนามเพาะ วางลวดหนามและแนวป้องกัน ทำให้การรบช่วงนั้นหยุดนิ่ง ทำอะไรกันไม่ได้ ทางอังกฤษจึงต้องคิดค้นอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อให้การรบดำเนินต่อไปได้ โดยจะต้องสามารถป้องกันปืนกล ทำลายลวดหนาม และฝ่าหลุมสนามเพาะไปได้ ด้วยเหตุนี้รถถังคันนี้จึงได้ถูกสร้างขึ้นมา ในช่วงที่อังกฤษกำลังพัฒนารถถังคันนี้อยู่ อังกฤษเรียกมันว่ายานลำเลียงน้ำ เพื่อปกปิดวัตถุประสงค์การใช้งานจริง คำว่าแทงที่แปลว่ารถถัง จึงมีที่มาจากคำว่า water tank ที่แปลว่าถังน้ำ รถถังคันนี้อังกฤษให้ชื่อว่าแทงค์มาร์ควัน หุ้มเกราะหนา สิบสอง มิลลิเมตร มีน้ำหนัก ยี่สิบแปด ตัน ใช้พลขับถึง แปด คน ไม่ได้มีป้อมปืนหมุนได้แบบรถถังในปัจจุบัน แต่ติดปืนกล เจ็ดจุดหกสอง ไว้ สี่ กระบอก หรือปืน หก พี บี สอง กระบอก และมีปืนใหญ่ไว้ด้านข้าง สอง กระบอก ทำความเร็วได้เพียง หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกแบบล้อด้านข้างเป็นตีนตะขาบ ให้สามารถวิ่งผ่านไปได้ในหลายพื้นที่ หลังจากการปรากฏตัวของรถถังมาร์ควัน ก็ได้สร้างความตกใจให้กับหลายประเทศที่ได้เห็นอาวุธใหม่นี้ และด้วยอาวุธนี้ก็ทำให้อังกฤษสามารถดำเนินการรบไปข้างหน้าได้ สามารถสนับสนุนการรบของทหารราบได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นบังเกอร์เคลื่อนที่ได้เลยทีเดียว มาร์ควันมีเพียง ห้าสิบ คันเท่านั้นที่ได้เข้าสู่สนามรบ รถถังตระกูลมาร์คเป็นเพียงยานเกราะที่มีล้อตีนตะขาบและปืนกลหรือปืนเล็กติดตั้งด้านข้าง เพราะขาดป้อมปืนที่หมุนได้ พวกมันเหมือนบังเกอร์เคลื่อนที่ได้และไม่มีส่วนด้านข้าง เครื่องยนต์เสียงดังมากและลำบากมากเมื่อไม่มีระบบการสะเทือน มันถูกออกแบบมาอย่างง่ายๆ โดยไม่มีกลไกยุ่งยากอะไร การปรากฏตัวของอาวุธใหม่นี้สร้างความตกใจให้หลายประเทศและทำให้พวกเขาเริ่มพัฒนารถถังด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม รถถังมีความสำคัญมากกับการสนับสนุนการรบของทหารราบ หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบลง หลายประเทศให้ความสนใจกับรถถังมาก ทำให้หลายๆประเทศกลับมาวิจัยพัฒนารถถังเป็นของตัวเอง จนมาถึงสงครามโลกครั้งที่สอง มีการสร้างรถถังหลายแบบออกสู่สนามรบอย่างมากมาย เรียกได้ว่ากลายเป็นเพียงสงครามยานเกราะอย่างแท้จริง ส่วนรถถังที่มีป้อมปืนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แบบในปัจจุบันได้ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยฝรั่งเศส และใช้พลขับเพียงสองคนเท่านั้น ในปัจจุบันรถถังยังมีความจำเป็นสำหรับสงครามอยู่ และหลายประเทศก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนารถถังขึ้นมาในหลากหลายแบบ ทั้งการเพิ่มอำนาจการยิงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งการพัฒนาให้สามารถเคลื่อนที่ไปในสถานการณ์การรบต่างๆ เพื่อสนับสนุนทหารราบ รวมถึงการพัฒนารถถังแบบไร้คนขับ เพื่อใช้ในการลาดตระเวน ทั้งหมดนี้เราจะยังคงต้องได้เห็นรถถังอยู่คู่กับสงครามไปอีกนาน